สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวรักบั้งไฟทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามผลงานของทางค่ายเรานะครับ ครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสออกจุดนะครับ แล้วก็ พร้อมกับทีมงานนะครับ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ก่อนนะครับ พอดี วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายเองนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้เอง ก็เลยฝากทีมงานช่วยถ่ายให้นะครับ ภาพจะอาจอาจจะตัดไปตัดมานะครับ ก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามตัดต่อออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นบั้งไฟบั้งแรกนะครับ ทำการจุดนะครับ เป็นบั้งแรก ครับสำหรับ ผลผลของบั้งแรกนะครับ เป็นบั้งไฟหางแหย่นะครับ เป็นบั้งไฟหางแหย่แหย่สลับกับกวนนะครับ ทำเวลาได้ สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นบั้งไฟหางแหย่หางกวนนะครับ นี่เป็นบั้งที่สองนะครับทำการล้างจุด ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ตัดไปตัดมาต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นทำการล้างนะครับบั้งที่สอง นี่ก็ลูกศิษย์นะครับ ครับนี่ก็ บั้งที่สองนะครับขึ้นฐาน ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ อาจจะมีภาพแนวตั้งบ้างนะครับ ครับบั้งที่สองนี่ก็บินดีนะครับ บั้งที่สองนี่ทำเวลาได้สามร้อยสามสิบนะครับ บั้งที่สองนี่ก็ใช้ปลายหางนะครับกวนเหมือนกันนะครับ ใช้ปลายหางกวนแต่ว่าก็ไม่ถึงกับแหย่นะครับ ใช้ปลายหางกวนทำเวลาได้สามร้อยสามสิบนะครับ ครับส่วนบั้งที่สามนะครับ บั้งที่สามก็ ใช้ตะปูนะครับ ตอกแล้วก็ยัดเข้าไปที่หนวดนะครับ สองสามตัว เพื่อเป็นการแก้ทางนะครับสำหรับบั้งไฟที่ว่าใช้หางกวนหรือว่าใช้หางแหย่นะครับ สำหรับบั้งไฟของผมชุดนี้ก็ไม่ได้เดินผิดหรือว่าเข้าผิดอะไรนะครับแต่ว่าเป็นบั้งไฟอัดใหม่แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะนะครับ น้ำหนักตัวชุดนี้รู้สึกว่าน่าจะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โลนะครับ เป็นบั้งไฟน้ำหนักตัวเยอะนะครับชุดนี้ ก็เลยมีปัญหาเรื่องระบบการเผานิดหน่อยนะครับ ครับมาดูตัวที่สามเลยครับ ตัวที่สามก็บินดีนะครับบินจำๆเลยนะครับตัวนี้ สำหรับตัวที่สามนะครับทำเวลาได้สามร้อยเก้าสิบสามนะครับ ทำเวลาได้สามร้อยเก้าสิบสาม ตัวนี้บินจำนะครับ ก็ถือว่าแก้ทางมาถูกนะครับใช้น็อตใช้เศษตะปู ยัดเข้าไปที่หนวดนะครับ ครับนี่ก็ ช่วยแปะกระดาษเพิ่มนะครับ แปะกระดาษเพิ่มแล้วก็ หาเศษตะปูนะครับยัดเข้าไปที่หนวดเพื่อแก้ทางนะครับ ถ้าภาพไหนไม่สมบูรณ์ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะครับ ครับบั้งไฟชุดนี้นะครับตัวใหญ่แต่ว่าบินดีทุกตัวนะครับ น้ำหนักตัวเยอะนะครับแต่ว่าบินดี ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับท่านไหนสนใจอยากจะได้บั้งไฟก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นทีมงานนะครับ อาจจะเป็นภาพตัดไปตัดมานะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วย ครับสำหรับท่านไหนนะครับอยากจะได้บั้งไฟก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบั้งไฟสองนิ้วหรือว่าสามนิ้วนะครับทางค่ายเราก็มีพร้อมให้บริการตลอดนะครับ นี่นะครับ ทีมงานอันนี้น้องใหม่นะครับ ครับ ถ้าใครชอบ สองนิ้วชอบสามนิ้วก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามราคา หรือว่าอยากจะได้แบบเป็นชุดเป็นโหล ก็จะมีราคานะครับ มีเรทราคาให้เลือกนะครับ ครับนี่นะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับก็ อีกอย่างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับการบรรยายหลังภาพนะครับ อาจจะมีเสียงกล้องเสียงแทรก แต่ว่าผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ครั้งหน้าถ้า มีเวลานะครับ ผมก็ จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามบรรยายนะครับ ภาพสดๆนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ แต่ก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมนะครับ ครับสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ แต่ครั้งหน้านะครับ สัญญาว่าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ ครั้งนี้ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ